ตื่นขึ้นมาพบโลกใบนี้อีกวัน และฉันคือผู้ที่มีความสุขที่สุด หญิงสาวที่เพิ่งตื่นในตอนสายของวัน เธอรู้สึกอบอุ่นทุกครั้งที่ได้ตื่นขึ้นมา เธอมีครอบครัวที่อบอุ่น ถึงแม้ตัวเธอจะไม่ได้อาศัยอยู่กับคุณพ่อและคุณแม่ก็ตาม แต่เธอมักจะพูดกับตัวเองเสมอว่า ฉันคือผู้โชคดี เธอรู้สึกขอบคุณฟ้าที่ทำให้เธอได้มาอยู่กับปู่และย่าที่แสนอบอุ่น ช่างน่าตลกเสียจริง พ่อแม่ของเธอเลิกกันและทะเลาะกันอย่างรุนแรงตั้งแต่เธอยังเด็ก แต่นั่นไม่ใช่ปมในชีวิตของเธอเลย แต่แน่นอนชีวิตของหญิงสาวคนนี้มีปมอยู่ไม่น้อย แต่ปมของเธอนั้นคืออะไรกันล่ะ ฉันทิ้งปมให้เธออีกเสียแล้ว ฟื้นแล้วเหรอ คุณยายของเธอเอ่ยทัก ขณะที่เธอกำลังเดินลงบันไดด้วยสีหน้าที่บวมเป่ง เพราะหลับเอาเป็นเอาตาย ในมือมีโทรศัพท์สายชาร์จและหูฟัง เป็นภาพที่คุ้นเคยทุกครั้งเวลาเธอตื่นนอนและเดินลงมา นึกว่าจะนอนให้ถึงสักพรุ่งนี้ คุณยายของเธอเอ่ยแซวเป็นปกติ เธอรู้สึกสดใสทุกครั้ง แม้สภาพของเธอจะเหมือนศพที่เพิ่งฟื้นอยู่ก็ตาม วันนี้มีแกงส้ม ไก่ผัดหน่อไม้ ปลานึ่งอยู่บนโต๊ะนะ เธอรับฟังและพยักหน้า นี่เป็นเรื่องปกติสำหรับเธอแล้ว ทุกครั้งที่เธอตื่นนอน เธอจะมีอาหารมากมายรออยู่ ชีวิตของเธอเหมือนเจ้าหญิงสำหรับตัวเองเลยล่ะ เธอจำช่วงเวลาอันแสนอบอุ่นของเธอได้เสมอมา มันถูกตราตรึงเอาไว้ในใจของเธอตลอด เธอคิดเสมอว่า ฟ้าเล่นตลกอะไรกับเธอกันนะ เธอคือเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่เหมือนถูกทิ้ง แม่ไม่เอา พ่อไม่รับ แต่ทำไมชีวิตของเธอตอนนี้ช่างมีความสุขขนาดนี้ เธอไม่สามารถเลือกได้ด้วยซ้ำว่าเธออยากจะอยู่กับใคร แต่ทำไมเธอกลับรู้สึกโชคดีเพียงนี้ รู้สึกโชคดีเหลือเกิน ที่แม่ไม่เลือกเธอในตอนนั้น ไม่งั้นชีวิตเธออาจจะไม่เป็นเช่นนี้ ชีวิตของเธอดำเนินมาพร้อมๆกับความสุข เธอมีอิสระในการคิด การพูด การกระทำ การเลือก เธอถูกสอนให้เรียนรู้ชีวิตด้วยความอบอุ่น ชีวิตของเธอไม่เคยเจอเรื่องราวร้ายๆ เรื่องราวแสนโหดร้ายของเธอ มีเพียงแค่การทะเลาะกับคุณปู่ขี้ใจร้อน ที่มักจะชอบหาไม้หวายจากป่าตรงข้ามบ้านมาฟาดเธอ แต่เธอกลับไม่เคยโดนฟาดสักครั้ง ความรักที่เขามีให้ แต่อารมณ์ของความเป็นมนุษย์ได้พลั้งเผลอไปเพียงเท่านั้น นี่คงเป็นเรื่องราวที่เลวร้ายที่สุดสำหรับเธอแล้วล่ะ เมื่อมองย้อนไป แต่ตัวของเธอหารู้ไม่ว่า โลกภายนอกอันแสนโหดร้ายกำลังรอให้เธอออกไปเผชิญอยู่ มันจ้องรอและเฝ้าคอยเหมือนหมาป่าที่หิวโหย รอเวลาจะย่ำยีกระต่ายขาวที่ไม่รู้อะไรเสียเลย ซึ่งไม่ยากสักนิดสำหรับหมาป่าที่ช่ำชองในการล่าเหยื่อ เข้มแข็ง อ่อนโยน มีเมตตา เธอพูดกับตัวเองอยู่เสมอ ดังนั้นจงอย่าดูถูกกระต่ายขาวตัวนี้เลย เธอรับรู้อยู่เสมอว่าโลกภายนอกนั้นโหดร้ายเพียงแค่ เธอไม่รู้หรอกว่ามันโหดร้ายเช่นไร เธอพกความเข้มแข็งของเธอมาพร้อมกับจิตใจที่สวยงาม เธอคิดเสมอว่าตัวเรานั้นไม่จำเป็นต้องน่าเกรงขามถึงจะอยู่รอดบนโลกใบนี้ได้ การอยู่รอดสำหรับเธอคือการที่เธอยังสามารถเป็นกระต่ายขาวในหมู่หมาป่าพวกนั้นได้ โดยที่วันหนึ่งเธอจะไม่ไปเป็นหนึ่งในพวกมัน วันเวลาได้ล่วงเลยผ่านไป จากขวบกลายเป็นปี จาก 12 ปีเป็น 14 ปี จาก 14 ปีเป็น 20 ปี เธอเติบโตมาพร้อมกับความอบอุ่นและความสุข เติบโตมาพร้อมกับรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ เธอไม่ได้เปรียบเสมือนสีขาว แต่เธอคือสีสันสำหรับครอบครัวของเธอและตัวของเธอเอง กรี๊ด อะไร เกิดอะไรขึ้น เสียงดังทั่วบ้าน ตกใจหมดเลย คุณปู่ของเธอรีบวิ่งตามลงมา ติดแล้ว ติดแล้ว ติดมหาลัยแล้ว เธอตะโกนเสียงดังให้คนในบ้านของเธอได้รับรู้ แต่ใครจะรู้ล่ะ ในห้องสี่เหลี่ยม ปราศจากเสียงทุกเสียง ความเงียบคือเสียงที่ดังที่สุด มีเพียงเสียงของนาฬิกาเท่านั้นที่ไม่เคยหยุดเดินเสียที มุมซ้ายที่สุดของห้องมีหญิงสาวคนหนึ่งนั่งอยู่ บรรยากาศช่างดูน่าเศร้า แต่ทว่า ความจริงแล้ว หญิงสาวเพียงแค่นั่งทำสมาธิอยู่เท่านั้น ถึงเวลาแล้วสินะตัวฉัน เธอลุกขึ้นและหยิบของพร้อมออกไปเจอกับโลกภายนอก เช่นที่เธอเจออยู่ในทุกๆวันก่อนออกไป เธอมองไปที่นาฬิกาแล้วพูดว่า หวังว่าเธอจะไม่หยุดเดินนะ เพราะฉันกำลังเดินตามเธออยู่ หญิงสาวที่ดูเหมือนคนปกติทั่วไปเดาไม่ได้เลยว่าเธอกำลังมีอะไรอยู่ในใจ และคำพูดนั้นหมายความว่าเช่นไร ทำไมเธอถึงเดินตามนาฬิกา แล้วถ้าหากนาฬิกาหยุดเดิน เธอกำลังคิดอะไร เสียงของฝีเท้าที่กำลังเดินไปเรื่อยๆบนฟุตบาทที่ไม่ค่อยน่าเดินเท่าไหร่ เธอกำลังเดินอย่างรีบเร่งด้วยใจที่ไม่ได้รีบร้อนอะไร เพียงแค่เคยชินกับการกระทำนี้เพียงเท่านั้น เธอกำลังเดินด้วยสีหน้าที่นิ่งและดูดี ปราศจากการสบตาใดๆ ทำไม ทำไมกัน ทำไมทุกคนเหมือนหุ่นยนต์กันขนาดนี้ ฉันทนไม่ไหวแล้ว นี่คือสิ่งที่เธอกำลังคิดอยู่ตลอดทาง เธอกำลังเผชิญอยู่กับอะไรกันนะ แอน เสียงเปิดประตู สวัสดีค่ะ คุณหมอกำลังรออยู่ที่ห้องตรวจเดิมเลยนะคะ พนักงานพูด เธอยิ้มรับและพยักหน้าลงเล็กน้อย ประหนึ่งเหมือนเคยชินกับเหตุการณ์บ่อยครั้ง เข้ามาได้เลย เสียงของคุณหมอขานรับเธอด้วยน้ำเสียงโทนเดียวกัน หมอ ฉันทนไม่ไหวแล้ว เธอเอ่ยปากกับคุณหมอที่เธอคุ้นเคยมาตลอด วันนี้คิดอะไรมาบ้างล่ะ เล่าให้หมอฟังอีกสิ ความคิดของเธอก้าวหน้าขึ้นตลอดเลยนะ หมอพูด ทำไมกัน ทำไมหมอถึงพูดกับฉันแบบนั้นล่ะ อะไรคือความคิดของฉันก้าวหน้าขึ้น นี่ฉันกำลังมารักษานะ ความคิดของฉันก็มีแต่เรื่องที่ทำให้ทรมานหัวใจ แล้วมันดียังไง หญิงสาวคิดในใจ ชีวิตของฉันหลายปีมานี้ แตกต่างกับช่วงเวลาครึ่งชีวิตของฉันก่อนหน้านี้ ผมรู้ดี หมอตอบ และหมอก็คงรู้ดีว่า สิ่งที่เกิดขึ้นกัดกินใจของฉันมาตลอดนั้นก็คือ เรื่องน่าเศร้าของฉัน ตั้งแต่ฉันเริ่มเติบโต กล้าหาญที่จะออกจากรังและโผบิน เพื่อหวังจะมีชีวิตที่ดี แต่สิ่งที่ฉันค้นพบมาตลอดก็คือ เรื่องน่าเศร้า อะไรคือเรื่องน่าเศร้าของเธอบ้างล่ะ ลองบอกให้หมอฟังสิ หมอเอ่ยปากถาม ฉันอดเล่นสงกรานต์ อยากกินชาบูแต่ไม่ได้กิน ฉันเผลอทิ้งยาของตัวเองรวมกับขยะ แล้วยังต้องนั่งเรียนออนไลน์ ทำให้ปวดหลังไปหมด เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ฉันแต่งตัวสวยๆ จะไปถ่ายรูปกับเพื่อนแต่ฝนก็ดันตก บางวันฉันก็ปกติดี ดีมาทั้งวัน แต่พอปิดไฟนอน ก็มีความคิดเป็นร้อยเป็นพันเข้ามาในหัว กว่าจะนอนหลับได้ในแต่ละคืน บางคืนฝนก็ตก ก็ต้องนอนกลัวฟ้าผ่าอยู่คนเดียว ทำได้แค่กอดตัวเอง ตื่นเช้าขึ้นมาก็ปวดไหล่อีก เพราะนอนตกหมอน แล้วเมื่อไม่กี่วัน ฉันทำหูฟังหาย ไม่มีหูฟังใช้ทรมานมาก เช้าที่สดใสของฉัน คือการตื่นนอนมาซักผ้า พอฉันไปออกกำลังกาย รองเท้าก็กัดจนเป็นแผล แล้วสุดท้ายก็คือ ฉันโสด เธอพูดเรื่องน่าเศร้าของเธอที่เธอพอจะนึกออก เมื่อได้ฟังแล้วกลับเป็นเรื่องเล็กน้อยในชีวิตประจำวัน นั่นหมายความว่าอย่างไรกัน ทุกๆคนก็ต่างมีเรื่องน่าเศร้าของตัวเองทั้งนั้น แท้จริงแล้วเป็นเพราะเธอ เป็นเพราะเรื่องน่าเศร้าของเธอ หรือเป็นเพราะมนุษย์ถูกความเศร้ากลืนกินไปหมดแล้ว คุณหมอที่นั่งฟังเรื่องน่าเศร้าของเธอมาตลอด เขานิ่ง ไม่พูดอะไรเลย แม้แต่คำเดียว ราวกับรู้ว่ามันยังไม่จบแค่นี้หรอก ฉันน่ะ ฉันเศร้า เศร้าที่ไม่ได้เล่นสงกรานต์ เพราะทำให้ฉันอดเจอเพื่อนๆ เศร้าที่ไม่ได้กินชาบู เพราะฉันไม่อยากนั่งกินข้าวคนเดียว เศร้าที่เผลอทิ้งยา เพราะปกติจะมีคุณย่าคอยเก็บให้ เศร้าที่ไม่ได้ถ่ายรูป เพราะฉันอยากเห็นตัวเองยิ้มบ้าง เศร้าที่เวลาตัวเองคิดมาก หันมองคนในบ้านก็ไม่เจอใคร เศร้าที่เวลาฟ้าผ่า ฉันกลับรู้สึกเคว้งคว้างกว่าเดิม เวลาฉันหาหูฟังไม่เจอ คุณย่าก็จะหาเจอตลอด เวลาฉันปวดไหล่ ก็จะมีคุณย่าคอยยื่นยามาให้ เศร้าที่รองเท้ากัด เพราะมันทำให้ฉันนึกถึงตอนเด็ก ฉันมักจะโดนรองเท้ากัดอยู่บ่อยๆ เศร้าที่ต้องซักผ้า เพราะมันทำให้ฉันนึกถึงกลิ่นหอมของน้ำยาปรับผ้านุ่มของคุณย่า เศร้าที่ฉันโสด เพราะฉันคิดถึงการตื่นนอนแล้วเจอคนที่ฉันรัก คิดถึงโต๊ะอาหารมีอบอวลไปด้วยความรัก คิดถึงบ้านที่เสียงดัง ไม่ใช่บ้านที่มีแค่ฉัน ฉันเศร้า เศร้ามากจริงๆ เมื่อเธอพูดจบ น้ำตาแห่งความทรงจำก็ไหลรินออกมาอาบแก้มทั้งสองข้างของเธอ ที่ผ่านมาเธอคิดมาตลอดว่าในทุกๆวันคนเราต้องมีความสุข หรือวันใดที่เราทุกข์เราก็จะพบกับความสุขในสักช่วงเวลาของวันนั้นเสมอ แต่ตอนนี้เธอรู้แล้วว่าโลกภายนอกได้โหดร้ายเพียงใด สิ่งที่โหดร้ายที่สุดสำหรับเธอไม่ใช่แค่การเจอคนแย่ๆ แต่มันคือการที่โลกทำให้เธอรักตัวเองน้อยลงต่างหาก เธอรวบรวมแรงทั้งหมดและพูดต่อว่า ใช่ค่ะหมอ เรื่องแค่นี้ก็น่าเศร้า เพราะว่าเรื่องเล็กน้อยเหล่านี้ที่มนุษย์ทุกคนกำลังมองข้าม ก็สามารถรวมเป็นความเศร้าในใจของเราได้เหมือนกัน มันอาจไม่ใช่แค่มีดเล่มใหญ่ ที่แทงเข้ามาในใจของเรา แต่เป็นความเศร้าที่เหมือนไม้จิ้มฟันค่อยๆทิ่มแทงจิตใจของเรา ความเจ็บนั้นค่อยๆก่อตัวขึ้น จนกระทั่งเราทุกคนรู้ตัวอีกที ใจของเราก็พรุนไปหมดแล้ว ไม้จิ้มฟันหลายร้อยอันแท่งนั้นได้ฝังอยู่ในจิตใจของเรา เธอสับสนไปหมด เธอไม่รู้ว่ามนุษย์กำลังชินชา หรือมนุษย์นั้นได้ไร้ความรู้สึกไปแล้ว เหมือนหุ่นยนต์ เธอเดินทางในเส้นทางเดิมๆ คำทักทายของพนักงานต้อนรับแบบเดิม หมอที่เอ่ยทักเธอในรูปแบบซ้ำๆ พวกเขาถูกอะไรบังคับอยู่ หรือพวกเขาบังคับตัวเอง ภาพความทรงจำในอดีตของเธอย้อนคืนมา ตอนนี้เธอเดินออกมาไกล แต่ไม่ไกลเกินกว่าจะย้อนกลับหรอกนะ เพียงแต่ว่าเพราะภาพความทรงจำที่เธอมี ครอบครัวที่เธอรัก ความสดใสเพียงหนึ่งเดียวบนโลกใบนี้สำหรับเธอที่ยังคงอยู่ เปรียบเสมือนดอกไม้ที่ยังมีชีวิต แม้จะปราศจากการรดน้ำ เธอจึงสัญญากับตัวเองว่า เมื่อเธอยังไม่หายดี เมื่อเธอยังจำเป็นต้องใช้ชีวิตเช่นนี้อยู่ เธอจะไม่มีวันพาตัวเองที่อยู่ในโลกแห่งหุ่นยนต์แห่งนี้ ไปลบความสดใสที่ไม่มีขีดจำกัดของครอบครัวเธออย่างแน่นอน และชีวิตในห้องสี่เหลี่ยมของเธอสั้น สิ่งเดียวที่ในตอนนี้เธอรู้สึกว่ามันมีชีวิตเหมือนกับเธอก็คือ นาฬิกา ถึงแม้นาฬิกาจะเดินในทิศทางเดิมๆ แต่สำหรับเธอ เธอมองว่านาฬิกาคือตัวกำหนดชีวิต คือสิ่งที่ทำให้เธอได้รับรู้วันเวลา ไม่ใช่สีของฟ้าที่ทำให้เธอรู้ว่านี่คือกลางวัน นี่คือกลางคืน แต่นาฬิกาต่างหาก ถ้าขาดนาฬิกาไป เธอคงจะไม่รู้อะไรอีกเลย เกี่ยวกับช่วงเวลาบนโลกใบนี้ ปมที่อยู่ในใจของเธอคือความสุขสินะ หมอพูดออกมาเบาๆ เธอเป็นเพียงแค่หญิงสาวธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ที่อยากจะมีความสุขเพื่อทุกๆคน ที่ผ่านมา เธอไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่เธอกำลังเรียกมันว่าความสุข มันคือความสุขของตัวเธอเอง หรือความสุขของคนอื่น สิ่งเดียวที่เธอรู้มาตลอด คือเธอตั้งใจจะเป็นหญิงสาวที่ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขที่สุด เพื่อคนที่เธอรักที่สุดเพียงเท่านั้น แต่ในตอนนี้ เธอเป็นเพียงแค่หญิงสาวธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ที่กำลังเข้าใจในความทุกข์ และไม่ใช่เพียงแค่ความทุกข์ของตัวเธอเอง เธอกำลังมองว่ามนุษย์ทุกคนบนโลกนี้ มีแต่ความทุกข์ และปราศจากการมีความสุขอย่างแท้จริง เธอกำลังจะเป็นบ้า หรือโลกต่างหากที่เป็นบ้า เธอจึงใช้ชีวิตโดยการเดินตามเข็มนาฬิกา สำหรับเธอ มนุษย์นั้นน่ากลัว พวกเขาต่างยอมให้ความทุกข์กัดกินหัวใจ จนในที่สุด มนุษย์ก็ไร้หัวใจ ไร้ซึ่งความทุกข์ ไร้ซึ่งความสุข ไร้ซึ่งความรู้สึก เหมือนหุ่นยนต์นั่นเอง เมื่อเข็มนาฬิกาในห้องของเธอหยุดเดินเมื่อไหร่ เธอจะกลับไปหาความสุขที่เธอจากมา ฉันเอาแต่เฝ้ารอ เฝ้ารอวันที่นาฬิกาของหมอจะหยุดเดิน เธอพูดด้วยน้ำเสียงสิ้นหวัง แววตาที่ล่องลอย ราวกับเธอกำลังรอให้นาฬิกาได้หยุดเดินมานานแสนนาน นาฬิกาเรือนนี้ หมอของเธอเคยมอบให้เมื่อหลายปีก่อน หมอได้บอกกับเธอว่า นาฬิกาของหมอคือยารักษา ตราบใดที่มันยังไม่หยุดเดิน แสดงว่าตัวของเธอยังไม่หายดี เธอยังจำเป็นต้องใช้ชีวิตบนโลกนี้ต่อไปอยู่ แต่ตราบใดที่เข็มนาฬิกาได้หยุดเดินแล้ว นั่นคือเวลาของเธอ เธอจะได้กลับไปในที่ที่เธอจากมา มันไม่หยุดเสียที มันเดินอยู่ทุกวัน มาเป็นเดือน เป็นปี จนหลายปีแล้ว เธอพูดด้วยน้ำเสียงที่ทรมาน หมอกระตุกยิ้มเล็กน้อย ก่อนจะพูดว่า เธอก็แค่ใช้ชีวิตต่อไป หญิงสาวค่อยๆเงยหน้าขึ้น มองลึกลงไปในแววตาคู่นั้น ที่จ้องมองเธออยู่ตลอดเวลา เธอเอามือทุบหน้าอกของตัวเองซ้ำๆ ก่อนที่เธอจะร้องออกมาด้วยน้ำเสียงที่โหยหวนและทรมาน ในวันนี้เธอรับรู้แล้วว่า ตัวของเธอเองกำลังถูกกลืนกิน กระต่ายขาวกำลังจะกลายเป็นหมาป่า เธอร้องออกมาอย่างไม่หยุดยั้ง ภาพความทรงจำเข้ามาในหัวเธอยังไม่หยุด รอยยิ้ม เสียงหัวเราะ แสงสว่าง ทุกอย่างในอดีตของเธอกำลังจะหายไป แววตาของเธอกำลังจะเปลี่ยนไป หัวใจของเธอกำลังจะสลาย มนุษย์ช่างโหดร้าย หุ่นยนต์ช่างโหดร้าย มนุษย์ผู้ซึ่งไร้หัวใจ เธอรนราน ร้องไห้ ตะโกนเสียงดัง เธอกอดตัวเองแน่น ก่อนที่เธอจะเสียตัวเองไป หมอกำลังนั่งมองเธอด้วยแววตาเยือกเย็น เธอมองหมอด้วยความโกรธแค้น ยิ่งเธอโกรธมากเท่าไหร่ หมอยิ่งยิ้มดีใจมากขึ้นเท่านั้น เธอไม่แม้แต่จะคิดเอ่ยปากว่าถาม ทำไมหมอถึงทำเช่นนี้ เธอไม่แปลกใจเลย แต่กลับเกลียดตัวเองที่หลงเชื่อ หญิงสาวที่กล้าหาญและจริงใจ ถูกหลอกเพราะตัวเอง ยิ่งทำให้เธอรู้สึกเกลียดตัวเองมากยิ่งขึ้น และยิ่งทำให้หมอผู้นั้นได้ใจ หมอก็เป็นหนึ่งในฝูงหมาป่าเหล่านั้น ที่คอยล่าเหยื่อที่หลงเข้ามา เหยื่อที่ไร้เดียงสาเช่นนี้ไงล่ะ โลกใบนี้ล้วนแต่มีสีเทา อย่าหลงคิดว่าตัวเองจะเป็นสีสันได้เลย ในเมื่อโบยบินออกจากรัง หลงเข้ามาในโลกใบนี้แล้ว เราจำเป็นต้องเป็นแบบเดียวกัน เพื่อการมีชีวิตรอด หากมีใครแตกต่างกันออกไป เพียงแค่กำจัดทิ้ง หรือทำให้เธอเป็นแบบเดียวกับพวกเรา จงไร้หัวใจเสียเถิด แล้วเธอจะไม่ต้องเจ็บปวด หมอเพียงแค่กำลังรักษาเธออยู่เท่านั้น ในตอนนั้นเอง หญิงสาวเริ่มหมดแรงจะร้องต่อ ร่างกายของเธอเหนื่อยล้า จนไม่สามารถกลั้นน้ำตาได้อีกแล้ว เธอรับรู้แล้วว่า นาฬิกาไม่มีวันหยุดเดิน เธอไม่สามารถกลับไปได้อีกแล้ว นี่คือชีวิตจริง คือโลกมนุษย์ ทุกคนกำลังเดินสวนกันอยู่ทุกๆวัน มนุษย์เหล่านั้นเคยเป็นเหมือนกับเธอ แต่โลกได้หล่อหลอมให้เขาเหล่านั้นเก็บเรื่องราวในอดีตที่แสนสวยงามเอาไว้ในใจ จนบางคนอาจลืมไปว่ามันเคยเป็นอย่างไร โลกให้กำเนิดมนุษย์ และค่อยๆเปลี่ยนมนุษย์ให้เป็นเหมือนหุ่นยนต์ เพื่อใช้ชีวิตและเป็นแรงขับเคลื่อนโลกใบนี้ต่อไป สิ่งที่โหดร้ายที่สุดไม่ใช่มนุษย์หรอก แต่คือโลกต่างหาก ฉันเคยคิดว่าผู้ที่อยู่รอดคือผู้ที่มีความสุขที่สุด แต่แท้จริงแล้ว ผู้ที่อยู่รอดคือผู้ที่เข้มแข็งต่างหาก หมอ สุดท้ายแล้ว หมอกำลังช่วยชีวิตเธอ หรือหมอกำลังทำลายชีวิตเธอกันแน่ การกลับไปของเธอ หมายถึงการจากไปหรือเปล่า ฉันไม่รู้อะไรเสียเลย น้ำตาหยดสุดท้ายไหลลงกระทบฝ่ามือของเธอ ภาพความทรงจำสุดท้าย คือรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ เรื่องราวระหว่างเธอกับครอบครัวเธอ เป็นสิ่งที่ทุกคนบนโลกนี้ ตอนนี้ไม่มี และเธอกำลังจะต้องสูญเสียมันไป ตลอดกาล